สวัสดีครับผมนะครับอาจารย์ทองบันศรีสร้อยนะครับครูฝึกอบรมรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการคู่หูดูแลรถนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาการของเครื่องยนต์วูบนะครับว่าเกิดจากสาเหตุไหนได้บ้างนะครับ โดยอาการและก็สาเหตุของเครื่องยนต์วูบนะครับมีหลายอาการมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันมีสิ่งเจือปนหรือว่าสกปรกหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นเรื่องของไส้กรอง นะครับว่ามีสิ่งสกปรกหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับเพราะว่ารถเกี่ยวเรามีตัวปั๊มติ๊กนะครับที่เป็นไฟฟ้าอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับในระยะยาวนะครับทำงานนะครับถ้าเกิดปัญหาเงี้ยเราควรจะตรวจสอบจุดไหนบ้างอันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับในการตรวจสอบเครื่องยนต์วูบนะครับเราก็จะตรวจสอบนะครับจากภายนอกของตัวรถก่อนนะครับแล้วก็ภายในของตัวรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดกันเลยครับว่าเราจะตรวจสอบจุดไหนก่อนนะครับ เริ่มจากจุดแรกนะครับจุดแรกก็จะเป็นฝาถังนะครับข้างในฝาถังก็จะมีไส้กรองนะครับ โดยให้เราทำการเปิดฝาถังนะครับเปิดฝาถังออกมานะครับ ก็ทำการดึงไส้กรองนะครับของถังน้ำมันออกมานะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับ ตัวนี้ตรวจสอบได้อย่างไรบ้างนะครับก็คือ ในตอนที่เราเติมน้ำมันเนี่ย เราต้องดูความสะอาดของไส้กรองนะครับถ้าไส้กรองอุดตันเนี่ย มันก็จะทำให้เราเติมน้ำมันล้นนะครับ ทำให้เปื้อนรถได้นะครับ ตัวนี้สำคัญอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่มีไส้กรองตรงนี้ นะครับก็จะทำให้น้ำมันที่เราเติมเนี่ยถ้ามีสิ่งสกปรกนะครับเจือปนมาในน้ำมันเนี่ย ทำให้กองเชื้อเพลิงนะครับอุดตันได้ง่ายขึ้นนะครับข้อควรระวังนะครับในการใช้งานด้วยนะครับว่าเราต้องทำการตรวจสอบก่อนนะครับเป็นประจำนะครับในขั้นตอนก่อนที่เราจะเติมน้ำมันนะครับให้ดึงออกมาตรวจสอบก่อนทำการเติมนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับก็จะเป็นจุดของไส้กรองนะครับไส้กรองตรงนี้นะครับตามปกติแล้วในการใช้งานของเราเนี่ยอันนี้ให้เราดูที่ชั่วโมงตัวรถด้านหน้าตัวรถนะครับว่าเราจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับ ไส้กรองตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองลูกแรกนะครับที่เราเรียกกันในรถเกี่ยวนะครับก็จะเป็นตัวที่1นะครับส่วนตัวที่2จะอยู่ด้านในเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราดูข้างนอกก่อนนะครับ ก็จุดต่อมานะครับก็จะเป็น กองดักน้ำนะครับตัวนี้ใช้ตรวจสอบอะไรได้บ้างก็จะตรวจสอบสิ่งเจือปนนะครับหรือว่าน้ำนะครับที่ปนในถังนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับในการดูก็คือก็ดูว่ามีสิ่งสกปรกหรือเปล่านะครับหรือว่ามีน้ำเข้าหรือเปล่าถ้ามีน้ำนะครับให้ทำการคายนะครับ ไอตัวถ้วยกรองตรงนี้ออกมาทำความสะอาดนะครับแล้วก็เดนน้ำทิ้ง แล้วก็อีกพอยต์หนึ่งนะครับถ้าเราเจอตรงนี้แล้วนะครับมีเศษฝุ่นหรือว่าอะไรเจือปนเยอะนะครับเราต้องทำการมาล้างถังน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย นะครับเนื่องจากอาจจะมีฝุ่นเยอะนะครับโดยการทำการถ่ายน้ำนะครับโดยมันจะมีจุดอยู่ด้านล่างนะครับเป็นปลั๊กถ่ายนะครับเบอร์ 14นะครับให้ทำการไขออกนะครับแล้วก็ทำการเดนน้ำมันออกนะครับแล้วก็ทำการล้างถังก่อน นะครับเพื่อป้องกันการอุดตันนะครับของไส้กรองนะครับแล้วก็ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดข้างในกันเลยครับ ครับ จุดที่2นะครับในการตรวจสอบนะครับเมื่อเครื่องยนต์มีอาการวูบนะครับก็จะเป็นไส้กรองนะครับลูกที่2นะครับคือตัวนี้นะครับ ก็คือในการใช้งานจริงเนี่ยในการบำรุงรักษานะครับเราจะเปลี่ยนตามชั่วโมงการทำงานอยู่แล้วนะครับ โดยถ้าท่านสงสัยนะครับให้เปิดดูคู่มือการใช้และบำรุงรักษาที่แถมไปกับตัวรถนะครับหรือว่าในกรณีที่ไส้กรองนะครับมันอุดตันไส้กรองตัวที่1อุดตันเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนทั้ง2ลูกนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแค่ลูกเดียวนะครับต้องเปลี่ยนทั้ง2ลูกนะครับพร้อมกันนะครับเมื่อมีการอุดตัน นะครับเพื่อป้องกันปัญหาการเกิดซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับเพราะว่าในระบบไฟฟ้ารถเกี่ยวของเราเนี่ยระบบเชื้อเพลิงเนี่ยจะมีระบบไฟฟ้ามาเกี่ยวข้อง นะครับก็คือปั๊มติ๊กนะครับ คือถ้าเกิดปั๊มติ๊กมีปัญหาเนี่ย เราตรวจสอบเบื้องต้นได้อย่างเดียวนะครับก็คือให้ถอดสายยางนะครับออกจากปั๊มติ๊กแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ แล้วก็ ทำการ ดูนะครับระดับน้ำมันว่ามันออกเต็มท่อหรือเปล่านะครับถ้าเต็มท่อแสดงว่าปั๊มติ๊กปกตินะครับเมื่อเราทำการแก้ไขไส้กรองลูก1ลูก2เสร็จไปแล้วนะครับ อันนี้มันก็จะโยงกันนะครับในระบบครับนี่นะครับปั๊มติ๊กนะครับที่เราต้องการตรวจสอบนะครับโดยให้เราทำการ ถอดสายอ่อนนะครับหรือว่าสายน้ำมันนะครับตรงนี้นะครับ ในจุดที่ท่อน้ำมันนะครับจะไปที่ ไส้กรองลูกที่2นะครับคือตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับวิธีการเช็คนะครับ ว่าปั๊มติ๊กเรามีการชำรุดไหมนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราทำการถอดสายอ่อนนะครับ โดยเราถอดเส้นนี้นะครับเส้นใหญ่นี้นะครับใช้เป็นคีมนะครับในการ ปลดล็อกไอตัวคลิปล็อกก่อนนะครับ จากนั้นให้เราทำการดึงสายยางออกเลยนะครับ เสร็จนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับน้ำมันนะครับน้ำมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าปั๊มติ๊กปกตินะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการตรวจสอบแล้วนะครับปั๊มติ๊กรถเกี่ยวคันนี้นะครับไม่มีปัญหาให้เราทำการประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ โดยสอดผ่านในตัวสายรัดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้า กอง2นะครับเข้าเหมือนเดิมนะครับเข้าที่เดิม แล้วก็ล็อกไอตัวกิ๊บล็อกท่อยางท่อน้ำมันนะครับเข้าไปที่เดิม ก็ทำการ รัด สายรัดนะครับเข้าที่เดิม ก็เสร็จขั้นตอนในการตรวจสอบปั๊มติ๊กนะครับถ้าน้ำมันออกมาอย่างในคลิปนะครับแสดงว่าปั๊มติ๊กปกตินะครับแต่ถ้าหากน้ำมันในปั๊มติ๊กไม่ดูดนะครับอันนี้ เราก็ต้องติดต่อช่างบริการใกล้บ้านนะครับ หรือว่าหากมีข้อสงสัยก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นที่เบอร์ 1747 นะครับ สายด่วนบริการสยามคูโบต้าได้เลยนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับอาการเครื่องยนต์วูบนะครับในขณะปฏิบัติงาน ก็ผมหวังว่านะครับทุกท่านจะนำความรู้นะครับในการดูคลิปนี้นะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับสำหรับการใช้งานของรถตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับให้กับช่องสยามคูโบต้าของเราด้วยนะครับแล้วก็หากมีข้อสงสัยนะครับให้สอบถามท่านล่างของคลิปนี้นะครับใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับผมอาจารย์ทองพันธ์นะครับขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ